วู้ดดี้ หนิง ปณิตา พร้อมใจโผล่คอมเมนต์ปิ่น เก็จมณีหลังขอเริ่มต้นใหม่ วู้ดดี้ หนิง ปณิตาพร้อมใจกันโผล่คอมเมนต์ทางด้านปิ่น เก็จมณีหลังออกมาโพสต์ขอลืมอดีตและให้อภัยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือปิ่น เก็จมณี เจ เจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้วแต่ณตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจ เจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าวและไม่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีเจ เจตรินได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีขอลืมอดีตและเริ่มต้นใหม่โดยทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า Forget your past, forgive yourself and begin again right now ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าลืมอดีตของคุณให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่ทันทีซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านวู้ดดี้ หนิง ปณิตาพร้อมใจโผล่คอมเมนต์ปิ่น เก็จมณีโดยทางด้านหนิง ปณิตาได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปปรบมือและทางด้านวู้ดดี้ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ